ทุกคนวันนี้เราจะมาแต่งรูปเซตนี้กันนะครับผมโทนท้องฟ้าที่กำลังฮิตในตอนนี้
ครับผมก็จะมาแจกเป็นเซตนี้ สวยมากทุกคนมี แคปนะครับอุ้ยนี่แบบ ใช้วิธีการแคปเอานะครับทุกคนแคปถ้าเราพอใจแล้วนะครับ ก็ export ได้เลยนะครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ผมอยู่กับกัสอีกแล้วนะครับกัสกัสกระชานะครับ คือรูป EP นี้อยากจะบอกว่า แต่งหลายขั้นตอนมากนะครับ ทุกคนคือ หลายขั้นตอนนะ อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีดาวน์โหลดนะครับกัสจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับผมก็ดาวน์โหลดได้หรือว่าใครอยากดูวิธีดาวน์โหลดก็สามารถไปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับ ทุกคน แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกเป็นเซตนี้ สวยมากทุกคนมีท้องฟ้าเป็นกำลังโทนที่กำลังฮิตในตอนนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ ถ่ายในกระจกให้เห็นท้องฟ้าให้เห็นตัวเองอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนจะบอกว่าง่ายมากๆเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าขี้เกียจแชร์ไม่ต้องแชร์ก็ได้นะครับผม <laughs> แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้มาแจก preset กัน เรื่อยๆอีกเยอะๆนะครับ ทุกคนมา เริ่มแรกเลยนะครับผมเราก็ต้อง import รูปเข้ามานะครับผมต้อง เอารูปมา แล้วก็ต้องเข้าไป Quick Shot นะครับปึ๊บ เลือกรูปจาก Quick Shot มา เรียบร้อยก็หารูปมา ซึ่งทุกคนสังเกตไหมว่าเราอะต้องหา ท้องฟ้าที่มันเหมาะกับเรานะทุกคนไม่ใช่แบบ เอาอะไรก็ไม่รู้มาใส่นะ ปึ๊บปึ๊บ พอหาท้องฟ้าได้ตามที่เราแบบชอบหรือว่าเราแบบถูกใจแล้วนะครับ ทุกคนเราก็มา เพิ่มลด shadow อีกก็ได้นะครับปึ๊บทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นรูปดาว รูปดาวก็คือมัน แบบ ไม่ฟรีอ่ะทุกคนเข้าใจไหมเราก็ใช้วิธีการแคปเอา แคปนะครับอุ้ยนี่แบบ ใช้วิธีการแคปเอานะครับ ทุกคนแคปปุ๊บเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไป Snapseed นะครับกันก็จะมาต่อที่ Snapseed เป็นอันดับที่2นะครับ ทุกคน พอ Snapseed เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ แล้วก็จะไปเพิ่มลดเนี่ยทุกคนเอาแบบ เนี่ยปรับเฉพาะจุดนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มตรงที่ตรงมือเราทุกคนที่แบบมือมันดำใช่ไหม เราก็ ไปเพิ่มนะครับ เพิ่มเรียบร้อย แล้วก็แบบปรับให้มันสว่างขึ้น ปรับให้สว่างขึ้นปึ๊บปึ๊บ พอสว่างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ พอบันทึกเสร็จแล้วก็เข้า Lightroom เลยนะครับ ทุกคน พอเข้า Lightroom ไปแล้วใช่ไหม พอเข้า Lightroom Preset ไปเรียบร้อยแล้วกัสมี Preset ที่แบบแต่งไว้แล้วนะครับ นี่ แล้วก็เลื่อนปุ๊บ ไปนะครับทุกคนนี่ ก็ใช้เป็น Preset ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ นี่ สวยเลยนะครับ โทนข้างหลังก็จะได้โทนออกแบบสีซีดๆไปเลยนะทุกคน สีมันก็จะออกแบบสีซีดๆไปเลยนะครับ เราสามารถแบบเพิ่มหรือว่าปรับแต่งอะไรได้อีกนะปึ๊บ จะเพิ่มแบบความคมชัดอีกก็ได้ หรือว่าจะเพิ่มแบบให้มันภาพมันชัด และที่สำคัญเราไปแบบขโมยรูปเข้ามา เราก็ต้องมาไม่ใช่สิ เราไปขโมยอันนั้นเข้ามา เราก็ต้องมาปรับความคมชัดให้รูปนะครับทุกคน คลิกความคมชัดเข้าไปปึ๊บปึ๊บ ก็ทุกคนครับก็จะประมาณนี้นะครับผม EP นี้คือแบบแต่งง่ายสามารถเพิ่มท้องฟ้าได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากให้การแต่งแบบโทนไหนให้อีกนะครับผมสามารถ direct message IG มาสอบถามหรือแบบพี่กัสแต่งโทนนี้สินู่นนี่นั่นได้ หรือยังมีแคมเปญแบบเดิมอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากให้กัสแบบแต่งรูปให้นะครับผมสามารถแต่งไม่ใช่สิสามารถส่งรูปเข้ามาในที่ใน IG ของกัสได้เลยนะครับผมกัสคชานะครับ สามารถเพิ่มเข้ามาเอ้ยพี่กัสอยากได้โทนนี้แต่งให้หน่อยแต่งให้หน่อยนะครับผมสามารถส่งเข้ามากัสจะช่วยแต่งภาพให้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กัสด้วยนะครับทุกคนจะได้แบบมาทำคลิปให้ทุกคนเรื่อยๆเลยนะครับผมคลิปไม่ยาวหรอกฟังแบบเข้าใจรู้เรื่องเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่แบบหาลิงก์ดาวน์โหลดไม่เจอนะครับผมก็คลิกมุมบนนะครับผมมันจะมีลูกศรนะครับปึ๊กคลิกเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะมีด้านล่างกันก็จะเขียนว่าลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมกด Subscribe ก่อน กด Subscribe ก่อนดาวน์โหลดอ่ะก็คลิกเข้าไปก็ดาวน์โหลดปกตินะครับผมนำเข้า preset ปกติเลยนะครับทุกคนยังไงแต่งสวยไม่สวยก็มาแชร์กันได้นะครับทุกคนสามารถเม้นบอกได้เลยนะครับไม่สวยว่ะดูนะแต่งมาแล้วไม่สวยแต่งลงมาแล้วแบบเปิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเม้นได้เลยนะครับผมนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย